สวัสดีครับ คลิปนี้ Teddy Run พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านสุดเขตทะเลเผาริมหาดจอมเทียนนะครับ ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านเนี้ยเราเคยมารีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ก็มีหลายร้านเลยนะครับ ที่พัทยาที่จอมเทียนเองเนี่ยก็มีร้านบุฟเฟ่ร้านทะเลเผาเยอะมากมายหลายร้านเลยนะครับ แต่ว่าเราก็นึกไม่ออกว่าจะไปร้านไหนนะครับ แต่ที่นี่เราเคยมาแล้วเราโอเค เราก็เลยกลับมาใหม่นะครับในปีนี้นะครับผมเมษา2567 ก็เป็นเหมือนการมาอัปเดตดูแล้วกันเนาะอันดับแรกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวมาดูรายอาหารกันก่อนก็จะเต็มเหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้ในส่วนของอาหารสดนะครับเป็นกุ้งแม่น้ำเป็นๆนะครับ แล้วก็มีปูดำนะ แต่ว่าตอนนี้กำลังเพิ่งจะเริ่มเปิดร้านนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของกุ้งแม่น้ำเป็นก่อนนะครับ แล้วก็อีกทางนึงเนี่ยปูดำเดี๋ยวเข้ามาเติมไอ้ทางเนี้ยนะครับ อันนี้เติมอยู่นะครับ อันนี้คือยังไม่มานะ แล้วก็มีไอติมมีของหวานนะครับผม มีน้ำแบบชงนะครับ เก๊กฮวยอะไรเงี้ย แล้วก็น้ำอัดลมก็คร่าวๆประมาณนี้ ก็พาดูบรรยากาศรอบๆร้านก่อนนะครับ ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณ6โมงเย็นคนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะมีเป็นคนจีนนะครับ มีนักท่องเที่ยว แล้วก็มีคนไทยนะครับ ต่างชาตินะครับ ฝรั่งก็มีบ้างนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วนะครับ ก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ ดูคร่าวๆกันไปก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นการมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ผลไม้นะครับ เดี๋ยวมาเติมเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าวันนี้ผมอยู่จนถึง2ทุ่มนะครับ ของมีมาเติมเรื่อยๆ ไม่ขาดนะครับผม ไปกัน โซนตรงนี้ก็จะมีของทอดนะครับ แล้วก็มีส้มตำยกมาทางร้านเลยนะ ใครอยากจะลองฝีมือจัดไปนะครับนี่ก็น้ำจิ้มนะครับ มี3แบบนะครับผม ตอนนี้ก็มาตักในส่วนของกุ้งสดกันก่อนนะครับ แล้วก็กลับโต๊ะเรานะครับ นี่มาเติมเรื่อยๆนะครับผม หลังจากตักกุ้งกันเพลินๆเนี่ยนะครับ ปูดำเข้ามาเติมละคนก็ย้ายมาลุมที่ปูดำกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เราก็ไปทยอยขนของกลับไปที่โต๊ะเรา วันนี้โชคดีผมนั่งที่โต๊ะเดิมกับปีที่แล้วเป๊ะเลยนะครับ นี่เลย ตัวเดิมนั่งอยู่นอกๆนะครับ อากาศจะได้โฟลว์หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วครับผม ปูดำนะครับผม ถัดมานะครับก็จะมีหอยนางรมสดนะครับ มีหอยแครงหอยจอบนะครับ หอยจับ อันนี้ต้องไปแกะเอาเอ็นมันนะ อันนี้ก็สดๆนะครับ แบบกรุบๆนะครับ สดมากๆเลย ลองมาละ ข้อดีของการมาช่วงเย็นๆประมาณ5โมงเย็น6โมงเย็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะค่อนข้างโล่งนะครับเพราะว่าคนยังไม่มากันเราก็จะตักของได้ง่ายมีเวลาเลือกของนะครับเพราะว่าคนยังไม่ได้เบียดเสียดกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้อเสียหลักๆก็คือร้อนมากนะครับเพราะว่าตอนนี้มันหน้าร้อนก็คือแค่นั่งเฉยๆเนี่ยเหงื่อก็เต็มหน้าผากแล้วนะครับแต่ว่าข้อดีก็จะโล่งๆแบบนี้นะมีเวลาเลือกของมีเวลาดูของว่าเราจะเอาอะไรนะครับคราวนี้ของเราเต็มโต๊ะแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ได้เวลาเริ่มย่างกันนะครับนี่แน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามนู้นก็คือทะเลแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีต้นไม้แล้วก็มีรถวิ่งกันตลอดนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านตอนนี้ก็น่าจะใกล้ๆประมาณ1ทุ่มนะครับแดดเริ่มลดลงแล้วนะครับเราก็เริ่มลุยกันนี่คือหอยจอบหอยแครงยักษ์หอยนางรมสดนะครับนี่เริ่มจากหอยนางรมก่อนสดมากนะครับแล้วก็ถัดมาหอยแครงยักษ์เดี๋ยวให้ดูขนาดเทียบกับ iPhone 14 Pro Max เรียกว่าใหญ่จริงๆนะครับเนื้อก็จะแบบแน่นๆแบบกรึบๆเด้งๆหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองลองเลยแล้วก็นี่คือเอ็นหอยจอบนะครับต้องมาเลาะเอาแล้วก็เอาตัดเอาตัวเอ็นเนี่ยจะมีชิ้นเดียว นิดเดียวนะครับประมาณนี้อันนี้กรึบๆสดมากนะครับผมอร่อยมากเลยนะแล้วก็อย่างอื่นก็เริ่มทยอยสุกกันมาแล้วนะครับผมอันนี้เป็นหอยแครงยักษ์นะครับแล้วก็มีเวลาไปเติมกันเดี๋ยวเราผมก็จะไปเติมเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นการไปเอาหมึกกระดองมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะผมก็เดินเติมไปเติมมาวนอยู่นี่แหละนะครับผมก็เรียกว่าเติมกันเพลินเลยนะครับคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ร้านเยอะมากนะครับผมก็เรียกว่ามีตัวเลือกขึ้นมาเยอะนะใครใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับมีร้านให้เราเลือกเยอะแยะเลยแต่ว่าผมสะดวกตรงนี้เพราะว่าเคยมาแล้วมันรู้สึกว่าแบบ มันอุ่นใจมากกว่านะครับว่าเราจะกินอะไรก็เลยมาร้านนี้กันอีกทีนะครับเนี่ย
Suddenly silence.
แล้วก็จะเป็นการอัปเดตให้ดูระหว่างที่ทานนั่นแหละครับว่าระหว่างเนี้ยเราก็เดินไปเติมของเติมน้ำเติมนั่นเติมนี่นะครับก็โฟล์เลยนะครับคนไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ก็โอเคเพราะว่าเคยไปร้านนึงเนี่ยนะครับแต่ว่าบังเอิญไปเจอทัวร์พอดี 3-4 คันรถทัวร์เลยแล้วก็คนแบบแน่นๆมากนะครับแต่ว่าที่นี่ก็โอเคนะครับก็เดินเติมกันแบบสบายๆไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็จะเป็นการอัปเดตให้ดูกันระหว่างกินแล้วกันนะครับว่าอัปเดตเติมนั่นเติมนี่นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆที่ผมนั่งทานแล้วนะครับ ก็บรรยากาศประมาณทุ่มกว่าๆเกือบๆจะ2ทุ่มคนประมาณนี้นะครับผมสำหรับสายลุยก็ไม่ต้องกังวลนะครับ มีอ่างล้างมือนะครับ4อ่างเลยนะครับ แล้วก็ตรงไปสุดนู่นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม แล้วก็บรรยากาศภายในร้าน ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ2ทุ่มนะครับผมก็จะควันขโมงโฉงเฉงประมาณนี้นะครับ ส่วนผมก็อิ่มละ เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินดูหาดกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ ไปนะครับ จ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับ ก็เดินออกจากร้านแล้วก็ข้ามถนนไปก็จะเจอหาดจอมเทียนนะครับ ไปรับลมทะเลเย็นๆกันนะครับผมไปกัน และที่นี่ก็คือสุดเขตบุฟเฟ่ทะเลเผาริมหาดจอมเทียนในปี 2567 นะครับผม ถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงก็รบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็พาไปเดินดูหาดกันนะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะ ใครยังไม่กดกดเลย ขอบคุณครับ